ใช
วัน่จันทร์ที่ สิบสี่ นี้เป็นวันชดเชยนะครับ
ค่ะ
ชดเชยวันเฉลิมพระชนมพรรษา สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงนะครับ
ค่ะ
วันแม่แห่งชาติ
ใช่ค่ะ
นะครับที่มีขึ้นในวันพรุ่งนี้ สิบสอง
ใช่
สิงหาคมนะครับ แล้วก็หน่วยงานต่างๆนะครับ หน่วยงานภาครัฐ แล้วก็ภาคเอกชนเนี่ยตลอดทั้งเดือนที่ผ่านมานะครับก็ได้มีการจัดกิจกรรมนะครับ
ค่ะ
เนื่องในวันแม่แห่งชาตินะครับ แล้วก็มีกิจกรรมเฉลิมพระเกียรติมากมายนะครับ
ค่ะ
แล้วก็วันพรุ่งนี้งานใหญ่ครับ
ค่ะ ใช
สิบสอง สิงหาคมครับ
่
รัฐบาลขอเชิญชวนหน่วยงานภาครัฐภาคเอกชนและประชาชนร่วมกิจกรรมเฉลิมพระเกียรติ สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวง เนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษา สิบสอง สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ครับ
ค่ะ
กำหนดการมีดังต่อไปนี้ครับเช้าครับ
ค่ะ
เจ็ดโมงครึ่งครับ เชิญชวนพี่น้องประชาชนนะครับ ทั้งส่วนกลางทั้งส่วนภูมิภาคนะฮะ ก็คือกรุงเทพปริมณฑลและต่างจังหวัดนั่นแหละ
ค่ะ
ร่วมพิธีทำบุญตักบาตรข้าวสารอาหารแห้งแด่พระสงฆ์ หนึ่งร้อยเก้าสิบสอง รูปนะครับ
ค่ะ
ก็ที่บริเวณท้องสนามหลวงกรุงเทพมหานครนะครับ พี่น้องประชาชนที่มาเนี่ยก็หอบอะไรมาเนี่ยเรามีโต๊ะให้นะครับรัฐบาลหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเขาจัดโต๊ะไว้ให้นะครับ
อา ให้เรียบร้อย
ครั้งที่แล้ว ยี่สิบแปด กรกฎาคมวันเฉลิมพระชนมพรรษาในหลวง
ค่ะ
เตรียมโต๊ะไว้ให้แต่ประชาชนไม่รู้ไม่กล้าวาง
อืมวาง
ครั้งนี้เตรียมไว้
ได้ๆ
วางได้
<chuckles> อย่าถือหนัก
นะครับ คือเห็นโต๊ะคนก็ตกใจ เอ๊ะให้ใครหรือเปล่า
ๆอ๋อทำอะไร อา ๆๆ
ให้ท่านแหละครับ
ค่ะ
พี่น้องประชาชนที่จะมาร่วมงานนะครับ ทำบุญตักบาตรข้าวสารอาหารแห้ง จัดโต๊ะไว้ให้เป็นที่เรียบร้อยนะครับบริเวณท้องสนามหลวงจะได้มีความสะดวก
ค่ะ
แล้วก็การใส่บาตรก็จะได้มีความสวยสดงดงามกันนะครับ
ค่ะ
ภูมิภาคต่างจังหวัดเนี่ยก็กำหนดกันเองครับ อาจจะเป็นศาลากลางจังหวัดหรือว่าวัดใกล้บ้านก็ได้
อืม ค่ะ
หกโมงเย็น สิบแปดนาฬิกาก็จะมีพิธีถวายเครื่องราชสักการะและวางพานพุ่มครับ
ค่ะ
ส่วนเวลา สิบเก้านาฬิกาสิบเก้านาทีเวลาดีครับ
ค่ะ ใช่ค่ะ
ร่วมจุดเทียนถวายพระพรชัยมงคลณบริเวณท้องสนามหลวงกรุงเทพมหานครครับ ต่างจังหวัดภูมิภาคนะครับ ก็แล้วแต่ทางจังหวัดที่จะกำหนดครับ
ค่ะ
ไปไม่ได้รับชมการถ่ายทอดได้ครับ ทีวีเนี่ยก็โทรทัศน์รวมการเฉพาะกิจแห่งประเทศไทยนะครับ
อืม ค่ะ
ไม่รู้จะกดช่องไหนไปนี่ครับ
ช่อง สิบเอ็ด
เอ็นบีทีทู
เอ็น บีที ทูเอช
เอชดี
ดี
นะ พูดชื่อนี้ดีแล้ว
<chuckles> ค่ะ
คนกรุงเทพรู้จัก เอ็น บี ที ทู เอช ดีดิจิตอลกดช่องสอง
ค่ะ ค่ะ
แต่ถ้าต่างจังหวัดต้องบอกช่อง สิบเอ็ด
ช่อง สิบเอ็ด
เดี๋ยวเขาไม่รู้นะครับ
อา ค่ะ
อ่ะ ส่วนวิทยุกระจายเสียงนะครับ
ของเรา
ใช่ สถานีวิทยุกระจายเสียงแห่งประเทศไทย
ค่ะ
กรมประชาสัมพันธ์นะครับ ก็จะเป็นแม่ข่ายนะครับ โดย เอฟ เอ็ม เก้าสิบสองจุดห้า เมกะเฮิรตซ์ เอ เอ็ม แปดร้อยสิบเก้า เอ เอ็ม แปดร้อยเก้าสิบเอ็ด กิโลเฮิรตซ์ครับ จะเป็นแม่ข่ายให้สถานีวิทยุต่างๆนะครับ
ค่ะ ค่ะ
รับสัญญาณถ่ายทอดเสียงตั้งแต่เวลา สิบเก้านาฬิกาสิบนาทีจนกว่าเสร็จพิธีนะฮะ
ค่ะ
แล้วก็มีกิจกรรมจิตอาสาบำเพ็ญประโยชน์และสาธารณกุศลตลอดทั้งเดือนสิงหาคมนี้ด้วย
ค่ะ ก็
การเดินทางเป็นยังไงฮะ
อืม เดินทางฟรี
เดินทางฟรีโดยเรือ
โดยเรือ โดยเรือค่ะ เพราะว่าใครที่อยากจะไป ร่วมพิธีนะคะ ที่บริเวณท้องสนามหลวงเนี่ย
ครับ
มีบริการเรือฟรีนะคะ ก็คือจะเป็นเรือข้ามฟากฟรีระหว่างท่าเรือวัดอรุณ ถึงท่าเรือท่าช้าง แล้วก็ท่าเรือวัดระฆังค่ะ และนอกจากนี้นะคะ เพื่อความสะดวกสบายในเรื่องของการจราจร สามารถใช้อุโมงค์ทางเดินใต้ดินคุณเคยไปหรือยัง
เอ่ออุโมงค์ยัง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 
อุโมงค์ทางเดินใต้ดินอ่า คือข้างล่างค่ะจะมีการเหมือนจัดนิทรรศการ
ครับ
มี เอ่อ โปร่งประวัติต่างๆภาพถงภาพถ่ายเก่าๆเนี่ยนะคะ
ครับ
ที่หาดูได้ยากเนี่ย
อู้
มีด้วยนะคะข้างล่างเนี่ยตรงทางเดิน
ครับ
เอ่อ อุโมงค์ทางเดินใต้ดินเนี่ยนะคะ
ฮะ
นอกจากจะช่วยลดการจราจรแล้วก็ยังจะสามารถให้คุณผู้ชมคุณผู้ฟังนะคะ ประชาชนทุกท่านเนี่ยได้เห็นภาพสวยๆนะ ในกรุงเทพสมัยก่อนที่
อืม
ไม่เคยเจอไม่เคยเห็นกันนะคะ
ว้าวอืม
แล้วก็ได้รับความรู้ต่างๆในเรื่องของการก่อตั้งเมือง งานสถาปัตยกรรมต่างๆ แล้วก็สิ่งที่น่าสนใจต่างๆนะ แล้วก็ยังมีที่นั่งพักคอยด้วยนะ
ครับ
สิ่งอำนวยความสะดวกต่างๆให้กับพี่น้องประชาชนนะคะ ใครที่บางทีเอารถไปแถวนั้นเนี่ยหาที่จอดยาก
เออ ครับ
ไปเรือก็ได้ไปเรือก็คือนั่งเรือฟรี
อ่า
สามท่าด้วยกัน ท่าเรือวัดอรุณ ท่าเรือท่าช้าง แล้วก็ท่าเรือวัดระฆังค่ะ ไปกันได้เลยนะ